นี่น่าสนใจมาก คือตอนนี้เรอัลมาดริดเนี่ยนะครับกำลังจับตามองนะครับการย้ายทีมของคริสเตียนโรเมโรนะครับโรเมโรเป็นดีลที่เรอัลมาดริดนะครับติดตามนะครับตั้งแต่ซัมเมอร์ละโรเมโรวัย 26 ปีนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินา 185 เซนติเมตรล่าสุดวันนี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับนอกจากติดตามดีนฮุยเซ่นในรูปแบบการดูยืมดูตัวนะ เขาติดตามดีลของคริสเตียนโรเมโรของสเปอร์ด้วย สโมสรสเปอร์นะครับอาจจะต้องขายคริสเตียนโรเมโรออกไปซึ่งสเปอร์เนี่ยนะครับได้ตอบเรอัลมาดริดกลับไปแล้ว คุณจะซื้อโรเมโรใช่ไหม คุณต้องจ่ายเงินทั้งหมด 60 ล้านปอนด์อย่างต่ำ โรเมโรมีสัญญาอยู่กับสเปอร์ถึงปี 2027 แต่ถ้าจะขายนะครับจะขายมากกว่า 60 ล้านปอนด์โรเมโรมีโอกาสออกจากสโมสรสเปอร์สูงมากเพราะว่าเรอัลมาดริดต้องการก็รอดูกันนะครับ